กฤษดาคันทรีวิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา ความสุขแห่งการพักผ่อน ผ่อนคลายด้วยบรรยากาศแห่งสายน้ำและสวนสวย รื่นรมย์ด้วยความสุขอันประทับใจ กฤษดาคันทรีวิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักที่ตกแต่งอย่างงดงาม หรู ดูดีมีระดับ ห้องใหม่ แอร์เย็นฉ่ำ ในราคาสุดประหยัด กฤษดาคันทรีวิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา ตั้งอยู่เส้นทางไปหนองคาย ทางเข้าร้านอาหารมัจฉา เลี้ยวซ้ายป้อมตำรวจ ทางไปบ้านหนองแวง ตำบลหมู่ม่น จังหวัดอุดรธานี โทรศัพท์ 042 121 191 ติดต่อคุณกฤษดา 090 967 6349 กฤษดาคันทรีวิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา ความสุขแห่งการผ่อนคลายและพักผ่อนที่คุณประทับใจ